ເຮີ້ຍ
จะได้
ເພາະວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ເຮົາທຸບຖິ້ມຊະເນາະເຮີ້ຍເນາະ ຫຼືວ່າເຮົາຈູດຖິ້ມເລີຍກໍໄດ້
ไปว่าคือกันนะเฮ้ย
ເຮົາ ໄປนั่น
ก็เบื่ออยู่เรือนหลังนี่
ເຮັດຫຼັງບັກໃຫຍ່ເນາະ ຈຳສີ່ຫ້າຊັ້ນພຸ້ນເນາະເຮີ້ຍເນາະ
สี่หาสัตว์
ວ່າ
ทาสีจะนี่คือเสียคือเหี้ยเด้อเฮ้ย
ເອີ เนี่ยจังว่า
แต่ว่าจะไปตลาดเอาเฮืองมื้ออื่นนี่
ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ
ไปตีประดับแขนน่ะเจ้าข้างนี่ห้าบาทข้างนี่สิบบาท ซ้ายข้ออีกเอากามังกรโลดเฮ้ย
ມັນຊິພໍບໍ່ລະເຮີ້ຍ
โอ้เฮ้ยคันใส่ได้เขาก็สิว่าเฮาอวดรวยใส่สำคัญแหละซ้ำสิบ ยี่สิบบาทนี่
ບໍ່
พอดีมื้อจะนี่โอ้ยข้างนี้แหวนทองข้างนั้นแหวนเพชร เฮ้ยเอ้ย
ເຈົ້າພາຂ້ອຍໄປຊື້ລົດເດີມື້ອື່ນເດີ ຜູ້ລະຄັນໂລດເນາະ ເອົາສ່ຳສອງຄັນເອົາ
คุณได้คันเก่าหั่นเฮ้ยเขาว่าเอาไปเอาขี้ดินใส่ส่วนขี้ดินใส่ไปปลูกผักขายซะ
ເອົາຊັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍ
สิซื้อวีโก้ให้เจ้าอุ้ยคันใหม่ๆออกมาใหม่หั่นเฮ้ย
ບໍ່ເອົາແລ້ວວີໂກ້ ເອົາລຸ້ນມາໃໝ່ນີ້
เอาแล้วอยากได้
ເອົາຕົງ ແພງນະເຮີ້ຍ ເອົາຕົງແພງ
อยากได้คันใดก็เลือกเอาเฮ้ยในห้างบ่อึด
ອືມ ແລ້ວກໍເຮົາຊິອີຫຍັງອີກ ຄັນເຮົາໄດ້ປານນັ້ນນະ ເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດອີກເຮີ້ຍ
พศเฮ้ยเฮ็ดเรือนนำบักใหญ่ซื้อคำเต็มโตมีรถแล้วแม่นบ่บัดนี้
ເອີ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 
เที่ยวรอบโลกติเฮ้ยอยากไปบ่เวียดนามเจ้าว่าอยากไปเวียดนามไปขี่กระเช้าหั่นน่ะชิงช้าน่ะก็สิพาจะไป
ໄປ ໂອ້ຍ ເອີ ເອີເອີ ອືມອືມ
ไปไทยก็สิพาไปเที่ยวประตูน้ำพู้นน่ะไปเบิ่งตึก
ໂອ ້
สี่ห้าสิบชั้นพู้นน่ะบ่อยากไปซะบ่เฮ้ย
ອືມ ຢາກໄປ ຢາກ ໄປເອີ ແມ່ນໆ
อ๋อเห็นบ่ ไปโอ้ยเฮาเฮ็ดมีความสุขก่อนนะเฮ้ยสองคนเฮาเนาะ
ອືມ ອືມ ອືມອືມ
เอาเลยเด้เฮาก็ได้
ອັນແລ້ວຈັ່ງວ່າ ເຮີ້ຍເຮີ້ຍ
เฮ้ยมีความสุขเอา
ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນເລກຊິອອກແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ
ว่า
ນີ້ນີ້
เข้าเรื่องเลขอีก
ນີ້ນີ້
เก้าโมงยังแล้วแม่นเฮ้ยกวาดกวาดมึงเฮ้ย
ເອີ ເອົາເລກມາກວດເບິ່ງເຮີ້ຍ ອ້າຍ ເລກຊິອອກແລ້ວຫັ້ນ ໂອ້ຍ
ใส่ใส่เบิ่งเฮ้ยเบิ่งเบิ่ง
ເຮີ້ຍ ເບິ່ງເບິ່ງເບິ່ງຫັ້ນ
โอ้ยโดนโดน
ເອີ
แปดร้อยล้านของเฮาแท้ๆเฮ้ย
ເບິ່ງບີບມັນປຶບ ນີ້ເດ້ເລກນີ້ ກວດເບິ່ງຫັ້ນ ກວດ ເບິ່ງຫັ້ນ
กวดมึงให้กวดมึงก่อนเฮ้ย ห่วย สามตื้อเฮาห้าตื้อเฮา วีโก้ข้ามหายไปเท่ากับหน้ากับตา
ໂອ້ຍ ມັນ ມັນຄືບໍ່ ໃກ້ເດ້ເຮີ້ຍ
ฮู้
ເຮີ້ຍ ເລກເຮົາກໍບໍ່ຖືກ ມື້ແລງຂ້ອຍ ຂ້ອຍຊິກິນຫຍັງດີເນາະ
บ่ต้องคิดหยังหลายดอกเอามาเงินสิไปซื้อมีกับไข่มาต้ม
ຊື້ຈັ່ງໃດ ເຂົາຊື້ເລກບໍ່ໄດ້ເຮີ້ຍ
ซื้อเบิดอาหาร
ເຂົາຊື້ເບິດໂຕເລີຍ
โอ้ยข้อยบอกแกได้ว่าอย่าสุเซ็งอย่าสุซื้ออย่าสุติดเขา
ວ່າເຈົ້າເງິນນຳເຈົ້າອັນນີ້ຊັ້ນ
ข้อยก็ซื้อเบิดคือกันนั่นแหละ
ແນ່ ເຈົ້າກິນອີຫຍັງຊັ້ນ
กินเนี่ยเขาบอกให้ซื้อได้กับเด็กกับเบอร์มึงเพื่อนเบิ่งเบิ่งเนี่ยพวกก็สิหาไปกินมื้อใดก็บ่ฮู้เศร้าแน่กับเด็กกับเบอร์หั่น
ເຊົາຈັ່ງ ໃດກໍ
ฟันมันจะได้เทิงมึงคุณวิโก้พุ่นครับพุ่นอุ้ยเว้าใหญ่
ໂອ້ຍ ສັ່ງເວີຍ
อะไรแม่จะสิมาถามนี่